วีดีทัศน์นำเสนอชื่อเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยงาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ เด็กหญิงทรัพยมัย วิเชียรเพริศ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนกุดฆ้องชัยวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต สอง ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ แปด ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณสมบัติพื้นฐาน หนึ่ง เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พิธีสรงน้ำพระธาตุยาคู งานวิสาขปุณณมี เนื่องในวันวิสาขบูชา ณ โบราณสถานพระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานมาฆปุรมี เนื่องในวันมาฆบูชา ณ โบราณสถานพระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมงานประเพณีบุญคูณลาน อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีการสู่ขวัญข้าว งานประเพณีบุญคูณลาน อำเภอฆ้องชัย เพื่อถ่ายทอดสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและชุมชน ร่วมพิธีบวงสรวงฆ้องชัยมหามงคล ในงานประเพณีบุญคูณลาน อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ณ บริเวณลานฆ้องชัยมหามงคล ที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปิยมหาราช ณ ที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและวันพระ ร่วมกับหมู่บ้านและชุมชนเป็นประจำ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชุมชนและท้องถิ่น สอง เป็นเด็กที่มีน้ำใจไมตรี มีกิริยามารยาท การแต่งกาย การใช้ภาษาถูกต้องเหมาะสม และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นได้ ร่วมกับผู้ปกครองในการทำหน้ากากผ้า แจกให้กับผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมกับผู้ปกครองบริจาคน้ำดื่ม และส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ โรงพยาบาลฆ้องชัย เป็นผู้ที่มีน้ำใจไมตรีช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ มีกิริยามารยาทเป็นที่รักของเพื่อนๆ และคุณครูในโรงเรียน ใช้ภาษาและแต่งกายถูกต้องเหมาะสม โดยแต่งกายตามที่โรงเรียนกำหนด วันจันทร์ ใส่ชุดนักเรียน วันอังคาร ใส่ชุดลูกเสือเนตรนารี วันพุธ ใส่ชุดกีฬา วันพฤหัสบดี ใส่ชุดผ้าขาว และวันศุกร์ ใส่ชุดผ้าไทย มีจิตอาสาช่วยคุณครูแจกนมในโรงเรียนให้กับน้องๆ ในช่วงเช้า หลังกิจกรรมหน้าเสาธง ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day มีจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน รับผิดชอบในเขตพื้นที่ทำความสะอาดของตัวเอง และปฏิบัติหน้าที่เวรทำความสะอาดประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เป็นตัวแทนนักเรียนประจำจุดคัดกรองบุคคล ก่อนเข้าโรงเรียนในตอนเช้า ตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นตัวแทนนักเรียนเชิญธงชาติ ในกิจกรรมเคารพธงชาติตอนเช้าในวันพฤหัสบดี ช่วยคุณครูจัดป้ายนิเทศ บอร์ดความรู้ในห้องเรียน และบอร์ดรณรงค์ในการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า สาม มีมารยาทไทยที่งดงาม เช่น ยิ้ม ไหว้ สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ เป็นผู้มีมารยาทไทยที่งดงาม จนได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าห้อง และเป็นตัวแทนห้องในการถือพานไหว้ครู เป็นประจำทุกปีการศึกษา ยิ้ม ไหว้ สวัสดี ขอบคุณ และขอโทษ ทุกครั้ง ตามโอกาสและสถานการณ์ สี่ บุคลิกภาพดีและพฤติกรรมเหมาะสมกับวัย มีการแสดงออกเหมาะสมกับกาลเทศะ เป็นตัวแทนนักเรียนในการถือป้ายคณะสี ในการแข่งขันกีฬาสีภายในต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นตัวแทนนักเรียน เป็นดรัมเมเยอร์ ถือไม้คทา ในการเดินขบวนพาเหรด งานกีฬาสีภายในต้านยาเสพติด ร่วมแสดงในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี เป็นประจำทุกปีการศึกษา เป็นตัวแทนในการแสดงเนื่องในงานวันแม่แห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น ความสามารถพิเศษโดดเด่น ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม การเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บุคคลอื่น หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดร้องเพลงคุณธรรม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงคุณธรรม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต สอง สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวาดภาพระบายสี เนื่องในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคัดลายมือ เนื่องในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดกิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ เนื่องในกิจกรรมวันสุนทรภู่ต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคัดลายมือ เนื่องในกิจกรรมวันสุนทรภู่ต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง